สวัสดีครับ
ของกูนะเพราะว่า
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงป้าพากินครับ
นาง
นี่
นางนาง
นี่ผมพามากิน
ว่ามึงอะ กูกลับบ้าน
ส้มมะม่วง กินแบบง่ายๆกันเลย นี่ พริกมันแพงมันบ่
กูร้อง
บ่ต้องมีพริกครับพี่น้อง เอามันแนวนี้ละ นี่ใส่เข้าไปจักหน่อยหนึ่งลองเบิ่ง
เหรอ อืมจะบอกให้ไม่
อื้อหือ
กูอะทำของเถอะไม่เพราะว่ามันอยู่ร่างกายแต่ว่าตอนหลังอะไม่แน่ใจว่าแล้วเราแล้วเราทำ
คือฮอดสมัยยังน้อยเลยครับพี่น้องแบบนี้
ไม่แน่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันอะรู้กู
เคยบ่ครับ
ตรง
แต่ว่าเราไปยิงกับปอม
อืม
จะบ่เถียงหน้าหนึ่ง
ตอนนี้มันรู้จักกูแต่กูกูว่า
หิวก็หิว
มากกว่านั้นกูไม่มาก
กระป๋องก็บ่ได้
เพราะว่า
ไปต่อยเอาบักม่วงเถียงนาเพิ่น
นะกูอยู่กูอยู่
อยู่เถียงเพิ่นมีแต่น้ำปลาบ่มีน้ำปลากับเกลือครับกินมันแนวนี้ล่ะ
คือถ้า ว่างพี่ขอไปกินหมูกระทะนะสั่งหมูกระทะมากินคือคือเราอยู่กันแบบวันได้เราได้วันไม่ได้เราไม่ได้อยู่กันคือเราเข้าใจกัน
นี่ครับ มันก็แซ่บไปอีกแบบนะครับ คิดถึงแต่กี้นะ
อืม
อื้อหือ
ไม่เรื่อง น้ำไม่เรื่อง ไม่มีใครครับมันคืออะไรนะ เออก็ปล่อยมันนั่นแหละแก
ส้มๆเข้มๆครับ
มันมีเด็กน่ารักก็ปล่อยมันไปเรายังอยู่เราไม่มีใครเราก็
มันก็ได้อยู่นะ
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเฮ็ดครับ
อืม ใช่
คันว่าน้อยอีหลีแม่เพิ่นก็สิสับ สับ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  ซอยใส่ถ้วยแม่นบ่ซอยใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำปลาซิดใส่ เพิ่นก็สิซงๆๆเรากินครับเพราะเรากินเผ็ดบ่ได้
คือเงียบปากจะใช่
คิดฮอดสมัยแต่กี้ครับ
ใช่ใช่คือเงียบอ่ะ อืมที่จะดู ไม่มันลง
พอยุคหลังๆมามันยังสิมีรสดีแม่นบ่ครับพี่น้อง
ลงกูก็บอกว่างานมันได้อยู่ใจเย็นๆลง คือคนคนได้สี่ห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบมันบอกว่าแถว แกก็นี่เขาก็โควิดก็เงียบกันหมดเลยแกมันนิ่งกันหมดเลย ลงอยู่ไม่ได้ส่งมือก่อนส่งมือไปขอนแก่นส่งมือไปนู่นไปนี่ก่อน อืม อืม อยู่ตรงนี้งานแข่ง อืม ไม่อยู่กูบอกกูบอกกูหน้าตรง อืมเดินเดินตรงตรง นาง นางก็คงจะสุขแหละเพราะว่างานมันเงียบนางก็คงจะใจเย็นเพราะว่างานมันเงียบไง นางก็รู้วิธีรับลมแล้วถ้านางก็ตลอดตลอดลูกค้ามั่งอะไรมั่งมั่งถ้านางก็คือรำคาญ เด็กกูก็เหมือนกันเด็กกูก็เหมือนกันรับเป็นรายละเอียดรับเป็นกลุ่มกันบอกกูบอกเออรับได้รับไปเลยไม่ว่าว่างก็บอกพอมันรับเอง พี่หนูลองแล้วหนูไม่ทันทำไมหนูไม่ทันวะ ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่ เออ
นี่
เออ เอามาของเขาเอง
หน่วยอันนี้เฟียนี่มันใหญ่แน่
ว่างเขาก็ส่ง
เอาใส่สิหลายแน่ครับมันยังบ่สมแรง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 เนี่ยน้องโรงแรมทำกูก็บอกไม่เป็นไรว่างของพี่กูนะของได้นะพี่ทำงานทุกวันพี่พี่ไม่พอพี่พันพี่ส่งพันนะ ถูกปะเออคนนี้ มาฟ้องกันพี่พี่รับมันใส่มาใส่มาสักพักมันก็บอกกูเขาไม่ส่งพี่ไม่ส่งจริงว่ะหนูสอบได้สอบไม่ได้เลยคือหนูสอบทำงานมา โอเคคือหนูอะรักคุณเหนื่อยว่ะพี่หนูก็พี่คนเหนื่อยเลยกว่าจะดึงมันเหนื่อยจริงพี่ มันพูดเลยนะเหนื่อยที่เหนื่อยมันเหนื่อยสิ เหนื่อยดีกว่าจะดึงได้แต่ละรอบคือขอเลยขอเลย มาส่งไม่ได้สั่งเด็กที่ดอกตึกดีตึกดีคือตึกเป็นของกูหมดแล้วก็สั่งของกูหมด ไม่ได้ส่งให้พี่ไม่ได้ส่งให้พี่ขออย่าให้ลูกค้า ส่งสองสองหนึ่งไม่ผ่านส่งสอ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 งไม่ผ่านส่งสองสามสองสามผ่านส่งสองสี่
อืม แซ่บแบบบ่ต้องเผ็ดครับ
สอง ผ่านสองสี่สองห้าสองหกของกูหมด
เหงื่อออกจนว่ามันมัน
แบบ
มันแบบว่า
กูบอกขอ
ที่เหงื่อออกนี่มันบ่แม่นว่ามันเผ็ดเดะครับพี่น้อง
คือว่า
มันบ่เผ็ดเลยล่ะ
คือมือลูกค้ามาเขา
แต่ว่ามันแซ่บนะ มันแซ่บแล้วมันคือแบบ
หนูพูดง่ายน่ารักแก
จี๊ดจ๊าดเองมันน่ะ
แล้วทำงานอย่าเร่งลูกค้านะลูกค้านู่นนี่นั่นของกูเป็นคน ทำทำนั่นคือบทที่กู น้องงานค้างคืนมาโอเคไหมพี่เอาพันห้าที่เหลือเรียกเด็กกูตีค้างคืนให้กูได้ พี่พี่โตติดงานนะติดงานนะ พันห้า ที่เหลือหนูจะให้กูที่นี่กูขอได้ มันเลยทำให้กูรู้สึกว่าโอ้ เลยไม่อยากเอาใครแล้วพอไอ้สาวแบบแกคนว่างเนี่ยแกแต่คนโต
แบบถึงครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิใส่แบบกินแบบ รสดีครับพี่น้อง
แกไม่อยู่กับเราแกให้แกหน่อย
เทื่อนี้ย้อนไปไกลแหน่ ย้อนไปไกลสมัยน้ำปลา
วันที่กูแต่งอ่ะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเป็นแบบ
ว่าง ส่งเด็กเลยนะเดี๋ยวกูก็อยู่
รสดี
พี่โตขอมีความสุขคุณพี่นะพี่หรือรีแลกซ์สองวัน มันรู้สึกแบบโอ้ยมันดีอะเราไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังว่า กูจะต้องวิ่งมาส่งอ่ะ เออมึงงานไลน์กูเด้งนะกูคุยกันเด้อ เออ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาย้อนวัยให้เบิ่งสมัยแต่กี้ผมคิดเชื่อว่า หลายหลายคน ต้องเคยเฮ็ดแบบนี้ครับ อาจจะบ่เป็นการซิดใส่อาจจะเป็นการสับใส่ถ้วย ใส่จานหยุมเอา ซดกิน หรือว่าบีบใส่เฮา เอ้า หรือว่าเราแบบสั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 บแล้วก็บีบใส่หน่วยแล้วบีบบีบบีบนะครับ แม่นบ่ครับ
ใส่ผงนัวนำแซ่บ
เออต้องใส่ผงชูรสนำนิดนึงเนาะ
บีผงนัว
ทีนี้เรากินแบบว่าน้ำปลาเลยสุดยอดแซ่บคือกัน
กินแบบอยู่นา
คือว่าคือแบบเราบ่มีหยังนะครับ
โอ้ยกินน้ำยา
อ่ะๆๆเอาดิ
ซิดซิดหน่อยเอาอีก
เอาอีกนะ
มักส้ม ว่าเจ้าของกินหมดเลยเหรอ
โอ้ยมันแซ่บเนาะ
เธอคือโพดให้ล่ะ
เอาคนละตอนไปเลยไป อื้อหือ
อืม แซ่บ
สุดยอด ดูเหงื่อเขาออกสิ มันไม่เผ็ดนะแต่มันแซ่บไง
<laughs>
อ้ายเอา อีกจะคำบ่
อื้อหืออร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องลุงป้าพากินด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ บ๊ายบายครับ